สวัสดีวัยรุ่นชาว eBay ทุกท่านนะครับผมวันนี้เอกออนไลน์สายชิวนะครับ ก็ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่า ขนส่งบน CPaSS นะครับ บน CPaSS 2.0 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างการตั้งค่าของเป็น Aramex ก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อช่องนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ คือไม่ต้องเอาเรื่องอื่นมาประปนกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะนะครับผม นะจะเป็นการตั้งค่าเป็นลักษณะที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องสมัคร ลงทะเบียนหรือเป็นสมาชิกของทางอะไรนะทางขนส่งนะครับผมอย่าง DHL เนี่ยแต่ก่อนเราก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกเขาอะไรอย่างเงี้ยมีหลายหมายเลขสมาชิก อย่าง Aramex ก็ต้องแบบสมัครเป็นสมาชิกอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของทาง Aramex ก็ได้นะครับผมนะ โดยเพื่อนๆนะครับเข้ามาตรงนี้อ่ะเอาใหม่เลยนะเข้ามาใน CPaSS เนาะ CPaSS ปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมเสร็จแล้วก็กดตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดตรงนี้ นะ กดตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมนะครับก็จะมีการตั้งค่านะครับก็กดตั้งค่าเข้าไป เสร็จแล้วก็ติ๊กนะครับติ๊ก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 เพื่อนๆมีกี่ล้านนะครับผมนะ มีกี่ล้านมี10ล้านก็ติ๊กไปนะครับ อันนี้ผมมี3ล้านนะครับนะเสร็จแล้วก็เนี่ยกดเปิดใช้งาน เนาะแค่นี้เองคือเราแต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะให้เพิ่มที่อยู่เพื่อนๆก็ เพิ่มที่อยู่ในการเข้ารับพัสดุก็เพิ่มไปเลยนะครับผม นะ ก็เพิ่มไปแล้วก็กดติ๊กแล้วก็กดขอนะครับผมอันนี้ก็ เขาบอกว่ากรุณาเลือกอันนี้คือผมเลือกไปแล้วเนาะแต่ว่ามันขึ้นแบบมันคืออย่างเงี้ยไม่ให้เลือกคืออันเนี้ยเนี่ยแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอเปิดใช้งานนะครับผม เสร็จปุ๊บแล้วก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ ในการอนุมัตินะเจ้าหน้าที่ CPaSS นะครับ แต่ผมรอมา นานนานเหลือเกินนะครับผมรอจนคอแห้งจนไม่รู้ว่าจะรอถึงเมื่อไหร่นะครับผมก็เลยสอบถามไปกับเจ้าหน้าที่ eBay นะครับเจ้าหน้าที่ eBay ก็แจ้งมาว่าคือการอนุมัติใน Aramex เนี่ยคือตรงเนี้ย จะต้องมีAccount Manager ดูแลนะครับแล้วก็แบบคือจะเป็นผู้ติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นผู้ติดต่อแล้วก็จะต้อง ผ่านเกณฑ์ในการที่แบบเขาจะตรวจดูสำรวจ เราดูนะครับว่ายอดขายเป็นยังไงทุกๆไตรมาสอะไรประมาณนี้ครับเขา ก็ส่งรูปมาให้ดูอย่างนี้นะครับก็แบบ ก็แสดงว่าคือถ้าเกิดว่าจะ สามารถอนุมัติได้สามารถอนุมัติผ่านได้โดยใช้ Aramex ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือจะต้องมี Account Manager นะครับผมติดต่อไปแล้วก็ จะต้องผ่านเกณฑ์นะครับจะต้องมียอดขายมาระยะหนึ่งมียอดขายพอสมควรเลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่ผ่านนะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ซีเรียสเราก็ใช้ Aramex ไอ้นี่เหมือนเดิมก็ได้ครับก็คือแบบใช้เข้าทางเว็บไซต์เหมือนเดิมก็ได้แต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยสะดวกตรงที่แบบ เราต้องกรอกข้อมูลเองอะไรเองอะไรประมาณเนี้ย นะ ออกกรอกข้อมูลของลูกค้าของผู้รับเองอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการอันนี้ใบเสนอราคานะครับก็เกิดว่าเขาอนุมัติมาแล้วเราก็สามารถที่จะแบบ ให้คำนวณราคาเบื้องต้นได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีขนส่งมาให้เลือก นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือยังไม่ผ่านนะก็สรุปว่าเพื่อนๆจะต้องแบบมียอดขายพอสมควรนั่นแหละแล้วก็ได้รับการคัดเลือกพูดง่ายๆได้การรับการคัดเลือกนั่นแหละนะครับผม ใครที่แบบขอ เขาเรียกว่าอะไรนะคือตั้งค่าตรงนี้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้รับการอนุมัติก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นสาเหตุอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ ก็จะมาแชร์ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็ เราก็ใช้ใน Aramex ธรรมดาก็ได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่มีปัญหานะครับเกี่ยวกับการขายของบนเว็บไซต์ eBay นะครับก็ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ในใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าเข้ามา ใน LINE กลุ่มก็ได้นะครับผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆนะครับแล้วก็ จะทำคลิปวิดีโอออกมาคือแบบตอบคำถามให้เพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม ได้รู้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการคือช่วยเหลือกันไปเนาะก็คือแบบ เราคนไทยด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับผมยิ่งเศรษฐกิจอย่างนี้ยิ่งแบบทรัมป์นะครับสหรัฐอเมริกาก็ แบบมีการ ใช้กฎ ภาษี 19% แบบนี้ด้วยเราก็ต้องยิ่งช่วยเหลือกันนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ผ่านพ้นอุปสรรค ไปโดยเร็วนะครับแล้วเราจะผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับขายดีปังๆด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับผม